ดราม่าสนั่น มิสนิการากัว ใช้ล่ามเวลานานมากกว่าคนอื่น ไม่แฟร์รอบตอบคำถาม จบลงไปแล้วกับเวทีการประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2023 รอบสุดท้าย ในกรุงซานซัลวาดอร์ ประเทศเอลซัลวาดอร์ ซึ่งน่าเสียดายที่แอนโทเนียโพซิล ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยคว้ารองอันดับหนึ่งในการประกวดครั้งที่ 72 โดยผู้ที่คว้ามงกุฎในครั้งนี้คือเชนิส ปาลาชิออส มิสนิการากัว มาแรงแซงทางโค้งจากตัวเต็งสู่มงกุฎได้อย่างงดงาม แต่ทว่าเกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ ไม่ใช่การได้ที่หนึ่งแล้วค้านสายตา แต่กลับโดนติงเรื่องการตอบคำถามของมิสนิการากัว ที่มีล่ามแปลภาษาและใช้เวลานานกว่าประเทศอื่นๆ หลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่า เอาอะไรมาแฟร์รอบตอบคำถามอะ นี่ไม่ได้โวยวายเพราะแอนไม่มงนะ ถึงจะเซ็งมากก็ตาม แต่ลองวัดเวลาตอนตอบคำถามจริงๆไหม นิการากัวใช้เวลาไปเท่าไหร่ การใช้ล่ามมันช่วยเพิ่มเวลาคิดได้ ครบขนาดนี้ไม่เอาก็เรื่องของแกแล้วมิสยู #MissUniverseThailand 2023 ซึ่งมียอดรับชมกว่า 600,000 และรีทวิตกว่า 38,000 ทวีตใน 1 ชั่วโมง รวมถึงแฟนๆ ก็มีความคิดไปในทิศทางเดียวกันว่า การได้รับมงกุฎครั้งนี้ของมิสนิการากัวดูไม่ยุติธรรมเลย ทางเวทีดูเอื้อประโยชน์ให้มิสนิการากัวมากเกินไป เช่น ถ้าตอบทีเดียวแปลทีเดียวคงไม่รู้สึกอย่างนี้ ควรมีซับอิงขึ้นดีกว่าจบๆ แปลทำไมถ้าเวลาไม่เท่ากัน 1 นาทีกว่าเกือบครึ่ง แล้วตอบแบบเว้นช่วงนานอีก จริง นิการากัวตอบดี แต่ตอนตอบไม่แฟร์กับอีก2คนเลย คนที่ควรได้มงคือล่าม เพราะฉลาดค่อยๆแปลจะได้มีเวลาคิดคำตอบ 2 ชั่วโมง ไม่ต้องเรียกนางงามมิสยูนิเวิร์สหรอก เรียกนางงามล่ามแปลแล้วกัน จังหวะชุดคำตอบสุดท้ายก่อนตอบนางเว้นไปหลายวิเลย คิดว่าจะ thank you แล้วจบซะอีก แล้วก็รัวมา ล่ามแปลกรีดทั้งฮอ คือคำตอบนั้นก็ดีมีตัวอย่าง มีขยายความ แต่ก็นั่นแหละ มันก็พูดได้ว่าเขาได้เปรียบ เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ทำไมไม่พูด คอมเมนต์จากชาวเน็ตเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ